ตรงนี้ต้องขอบคุณยูทูบเบอร์ทั้งหลายแหล่นะครับ ที่แบบมาสอนทำหน้ากาก สอนทำ face shield สอนทำเจลล้างมือ สอนทำนู่นทำนี่นะครับ คุณได้บุญไปเต็มๆเลย เพราะว่าคุณได้ช่วยให้มนุษย์โลกนะครับ ที่เขาประสบปัญหาแล้วก็ติดขัดบางอย่างเนี่ยได้ผ่านพ้น ช่วงปัญหานั้นไปได้ เพราะเขาเห็นแล้วเขาเอาไปทำตามแล้วเขาทำได้ แล้ว DIY มันคืออะไรล่ะ แล้วทำไมจะต้อง DIY ด้วยล่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เรามาตีโจทย์คำว่า DIY กันนะครับ สงสัยเหมือนผมตอนแรกๆเลยนะครับ ว่าเอ๊ะ DIY คืออะไรนะครับ มันเป็นคำที่แบบโหใช้กันทั่วไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของคำว่า DIY เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยสงสัยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่า DIY มันคืออะไร แล้วเดี๋ยวมาหาองค์ความรู้สรุปกันตอนสุดท้ายนะครับ DIY นะครับ มันเป็นคำศัพท์ที่มาจากภาษาอังกฤษแน่นอนนะครับ เพราะว่าก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า DIY นะครับ มันเป็นคำย่อมาจากคำว่า do it yourself นะครับ แปลแบบกำปั้นทุบดินเลยไหมตุ้มเลยไหม ทำมัน ด้วยตัวคุณเอง แปลตรงๆนี้เลยก็ได้นะครับ do it yourself นะครับ แปลให้สละสลวยนิดนึงก็จะแปลว่า คุณก็ทำได้อะไรประมาณนี้ครับ ฉะนั้นความหมายของ DIY นะครับ ถ้าเป็นความหมายในภาพรวมๆก็หมายความว่า คุณหรือว่าตัวเราอะไรหมายถึงตัวเราเนี่ยแหละ ตัวเราเนี่ยก็ทำอะไรต่อมีอะไรเองได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไปจ้าง ไม่ต้องไป รบกวนให้คนอื่นเข้ามาทำให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าบนโลกใบนี้มันมีอาชีพอยู่หลากหลายอาชีพนะครับ อาชีพที่เรารู้จักและอาชีพที่เราไม่รู้จักเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วกลไกในสังคมโลกเนี่ยมันก็ต้องมีคนที่ทำอาชีพต่างๆ เหล่านี้นะครับ มันก็จะเกื้อหนุนกันไปทำให้โลกของเราเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้ แต่ ในบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่ผู้เชี่ยวชาญนั้นๆ เขาอาจจะไม่มีเวลามาทำให้เราหรือว่าในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเราประสบปัญหาแล้ว มันไม่คุ้มกับการที่จะต้องไปซื้อมาใหม่ หรือว่ามันไม่คุ้มกับการที่จะต้องไปจ้างช่างให้มาทำให้เรา หรือว่าตัวผู้เชี่ยวชาญในอาชีพนั้นๆเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าแบบมันไม่สะดวกที่จะมาแก้ไขให้เรา หรือว่ามันไม่คุ้มค่ากับการเดินทางของเขา ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนของเขาที่จะมาทำให้เราเนี่ยบางคนนะครับเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้คำว่า do it yourself นะครับ เพราะว่า do it yourself เนี่ยมันเป็นลักษณะของการ ให้พลังให้กำลังใจกับคนอื่นนะครับ ว่าคุณก็ทำได้นะ คุณก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้พลังใจกับเราเองนะครับ บางคนเขาก็ดัดแปลงนะครับ เป็น do it myself แปลตรงๆตัวแบบไทยโดดๆเลยนะครับ ก็แปลว่ากูก็ทำได้ <laughs> นั้นอะไรที่เราสามารถจะแก้ปัญหาเองได้โดยที่ไม่ต้องไปจ้างช่าง ไม่ต้องไปซื้อของมาใหม่ ไม่ต้องสิ้นเปลืองมากมายเนี่ยเราก็ do it myself do it yourself ทำเองเลยนะครับ ซึ่งถ้าจะดูเนื้อหาสาระใจความมาแล้วเนี่ยมันจะมีความคาบเกี่ยวไปเรื่องของงานแฮนด์เมดก็ได้นะครับ ไปในเรื่องของงานฝีมือ ไปในเรื่องของงานศิลปะ ไปในเรื่องของงานสร้างสรรค์ ไปในเรื่องของงานรักสิ่งแวดล้อมอะไรได้หมดเลยนะครับ คือมันจะคาบเกี่ยวกันอยู่ตรงนั้นแฮนด์เมดอาจจะเป็นความหมายที่แบบมันกว้างๆ คืออะไรก็ตามแต่ที่ทำด้วยมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเช่นเย็บผ้าเองทำกระถางต้นไม้เอง อันนี้ก็ทำด้วยมือใช่ไหมครับนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นคำที่แบบ ไม่ดึงดูดเท่าควรนะ แต่ถ้าเรามาใช้คำว่า DIY do it yourself มันก็แบบเฮ้ยมันดูฮึกเหิมใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยฉันแก้ปัญหาเองได้นะครับเนี่ย DIY ทำเองเลยไม่ต้องไปซื้อที่ไหนนะครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าการที่เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพนั้นๆ เช่น เราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำกระถางต้นไม้ใช่ไหมครับ เราไม่ได้ไปซื้อมาแต่เราทำเอง แน่นอนครับ มันอาจจะมีข้อบกพร่องนะครับ อาจจะมีจุดอ่อนจุดด้อยในสิ่งที่เราทำการทำงาน DIY เนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับคนที่เขาเชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพนั้นๆนะครับ เช่น เราปักผ้าเองเราซ่อมเป้าแตกเองอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าขาดตรงนู้นตรงนี้ขาดเราก็ DIY ทำเองเย็บเองอะไรเอง มันอาจจะไม่ได้สวยงาม มันอาจจะไม่พิถีพิถัน มันอาจจะไม่มืออาชีพเท่ากับคนที่เขาอยู่ในสาขาวิชาชีพนั้นโดยตรง แต่นั่นคือความภาคภูมิใจที่เรา DIY มันออกมานะครับ คือทำมันด้วยตัวเองแล้วมันแก้ปัญหานั้นๆได้นะครับ ดังนั้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราสามารถจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อของมาใหม่ แล้วก็เรียกรวมไปในคำว่า DIY ได้เลยนะครับ ซึ่งมันมีเยอะมากๆเลยนะครับในโลก YouTube ในโลกโซเชียลของเรานะครับ เกี่ยวกับงาน DIY และที่กำลังเป็นกระแสมากๆที่ผ่านมาก็คืออะไรครับ หน้ากาก DIY ไงใช่ไหมนะหน้ากากขาดตลาดทำไมเราต้องไปรอซื้อล่ะในเมื่อ เราก็สามารถจะทำหน้ากากได้เองเห็นไหมครับ แต่อันนี้ไม่ได้ทำเองนะ อันนี้ซื้อมา <laughs> แต่หมายความว่าเห็นไหมครับว่าเราไม่ต้องไปรอซื้อ เราไม่ต้องไปกังวลว่าของมันขาดตลาดนะครับ เราก็ทำเองนะครับ ก็มีคนสอนทำหน้ากากเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็แบบโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยคนก็เข้าไปดูกันเป็นหลักล้านเลยนะครับบอกโอ้ทำยังไงอะไรยังไงนะครับนะหรือว่าคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์นะครับ ไม่ใช่หน้ากากอย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะป้องกันละอองที่จะเข้ามาสู่ใบหน้าของเราได้ด้วยการทำเจ้าสิ่งนี้ face shield อะไรเนี่ยนะครับ นะก็มีคนทำคลิป DIY ทำสิ่งนี้ขึ้นมาตั้งเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับว่าไม่ต้องไปซื้อเลยเพียงแค่มีพลาสติก มี ฟองน้ำใช้แม็กใช้ ยางยืดนะก็สามารถทำ face shield ใส่ป้องกันใบหน้าเราได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้แหละครับนะนี่ก็คืองาน DIY นะครับแต่อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำเองเหมือนกันนะครับมีคนทำมาเผื่อนะครับเขาก็ DIY แล้วก็เอามาเผื่อกันนะครับดังนั้นเพื่อนๆคงจะพอเข้าใจแล้วเนาะว่า DIY มันมีความหมายแบบนี้นะครับเป็นคำที่ผมคิดว่ามันเป็นคำที่เป็นการให้พลังให้การกระตุ้นให้แรงบันดาลใจ ให้กำลังใจนะครับว่าคุณก็ทำได้นะครับฉันก็ทำได้อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูประโยชน์ของ DIY กันบ้างนะครับประโยชน์ของมันข้อที่1นะครับเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับก็คือแทนที่เราจะปล่อยเวลาให้ผ่านไปเฉยๆก๊อกน้ำแตกไม่รู้ทำไงดีก็นั่งรอไปช่างก็ไม่มาน้ำก็ไหลไปมันก็จะสูญเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เนาะเราก็มาหาวิธีการที่จะมาซ่อมก๊อกน้ำใหม่ของเราเองนะครับทำเองมองหาวัสดุอุปกรณ์รอบๆตัวมีอะไรบ้างที่เราจะมาดัดแปลงแล้วก็เอามาซ่อมทำให้ก๊อกน้ำมันใช้งานได้ดีครั้งนึงอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ประโยชน์ข้อที่2ครับก็คือว่ามันเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับเพราะบอกอยู่แล้วว่าคำคำนี้มันเป็นคำที่เหมือนเป็นการให้กำลังใจ do it yourself คุณก็ทำได้ do it myself กูก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเริ่มต้นเราก็แบบโหยทำไมหน้ากากมันขาดตลาดหาซื้อไม่ได้เลยเจลล้างมือก็หายากเหลือเกินโอ้โหลำบากแล้วเนี่ยชีวิต เอาทำเองดีกว่าแล้วก็ตัดเย็บหน้ากากผ้าเองบางคนก็เอากระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่ๆใช่ไหมครับมาพับไปพับมาแล้วกลายเป็นหน้ากากที่เราจะสามารถป้องกันฝุ่นละอองป้องกันเชื้อโรคได้อะไรได้พอทำเสร็จออกมาแล้วแบบเฮ้ยมัน ภาคภูมิใจตัวเองอะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้อะไม่เห็นจะต้องไปง้อพวกที่ตุนของเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยเจลล้างมือเราก็ทำเองได้นะครับมีคนสอนทำตั้งเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณยูทูบเบอร์ทั้งหลายแหล่นะครับที่แบบมาสอนทำหน้ากากสอนทำ face shield สอนทำเจลล้างมือสอนทำนู่นทำนี่นะครับคุณได้บุญไปเต็มๆเลยเพราะว่าคุณได้ช่วยให้มนุษย์โลกนะครับที่เขาประสบปัญหาแล้วก็ติดขัดบางอย่างเนี่ยได้ผ่านพ้น ช่วงปัญหานั้นไปได้เพราะเขาเห็นแล้วเขาเอาไปทำตามแล้วเขาทำได้เขามีหน้ากากใช้เขามี face shield ใช้เขามีเจลล้างมือใช้ไม่ต้องไปง้อเลยใครอยากจะกักตุนอะไรก็ปล่อยมันไปซึ่งตอนนี้พวกที่กักตุนสินค้าก็กำลังได้รับผลกรรมตามสนองแล้ว <laughs> เพราะทุกคนทำเองเป็นหมดแล้วอ่ะมันก็ไม่ง้อแล้วอ่ะไม่ต้องง้อซื้อแล้วอ่ะเจลล้างมือก็ทำเองได้อ่ะใช่ไหมครับนี่แหละครับคือความภาคภูมิใจว่าเฮ้ยเราก็ทำเองได้นะเราไม่ต้องไปง้อใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ถึงกับดีมากใช่ไหมครับ ประโยชน์ข้อที่3ครับจากการที่เราต้องคิดค้นต้องทำเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราทำกันลงไปเนี่ยมันคือการต้องใช้ความคิด มันต้องคิดคิดแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหานะครับเฮ้ยอย่างนี้ทำแล้วออกมาใช้ไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์ไอ้ความคิดที่เราลองผิดลองถูกทำซ้ำๆๆๆเนี่ยเราจะได้ทั้งความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ได้ทั้งทักษะเราไม่มีอุปกรณ์ที่จะรดน้ำต้นไม้ขณะที่เราไม่อยู่บ้าน7วันน่ะรู้จะทำยังไงดีเราก็คิดมองรอบๆตัวเฮ้ยเจอขวดน้ำเจอโน่นเจอนี่เอามาเจาะทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เอามาไว้ที่ต้นไม้ของเราแล้วมันน้ำมันก็หยดลงมานะครับในเวลา7วันที่เราไปทำธุระหรือว่าไปต่างจังหวัดกลับมาเฮ้ยต้นไม้เราไม่ตายอ่ะนะเพราะว่าเราได้คิดได้สร้างสรรค์เอาขวดน้ำมาทำแบบนี้เห็นไหมครับว่ามันคือความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การแก้ปัญหามันคือทักษะที่เราจะได้ไปโดยปริยายเลยนะครับ ประโยชน์ข้อที่4ครับของที่เราทำเป็น DIY ทั้งหลายแหล่นะครับอะไรก็ตามแต่นะครับที่เราทำขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้ซื้อไม่ได้หาแล้วถ้าเราเอาไปมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกมันก็จะกลายเป็นความสุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ดีใจทั้งผู้รับนะครับแล้วเราก็ภาคภูมิใจว่าเฮ้ยอันนี้เราทำจากฝีมือเราเองนะคนที่เขารับไปเขาก็จะมีความรู้สึกว่ามันมีชิ้นเดียวในโลกนะเนี่ยนะเขาต้องรักษาเอาไว้อย่างดีเลยอันเนี้ยอ่ะเป็นเศษไม้เอามา ใส่ที่แขวนนะครับแล้วก็มีที่แขวนของข้างล่างนิดหน่อยเดี๋ยวไปเพ้นสีทาให้เรียบร้อยตกแต่งเป็นลวดลายอะไรสวยๆนะครับแล้วก็เอาไปมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกแต่ที่เราไปซื้อของมันอาจจะมีมูลค่าแต่มันอาจจะไม่ได้มากด้วยคุณค่านะครับแต่สำหรับสิ่งที่เราทำเองเราประดิษฐ์เอง DIY เองแล้วเอาไปมอบให้เขานะครับมันก็อาจจะไม่ได้มีมูลค่ามากมายแต่คุณค่าทางจิตใจที่เราให้เขาไปนั้นมันสูงมากๆเลย ประโยชน์ข้อที่5ครับส่วนใหญ่งาน DIY นะครับมักจะมองสิ่งรอบๆตัวแล้วก็หยิบจับโน่นนี่นั่นมาทำจากเศษสิ่งวัสดุเหลือใช้เป็นส่วนใหญ่นะครับอะไรที่มันใช้แล้วเหลือทิ้งแล้วอะไรแล้วเนี่ยเอามาดัดแปลงสร้างสรรค์ประดิษฐ์ประดอยนะครับแล้วก็เกิดเป็นชิ้นงานใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อช่วยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันหรือว่าเพื่อที่จะเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกอะไรก็ตามแต่ฉะนั้นงาน DIY ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะทำให้เราได้ช่วยในการลดปริมาณขยะนะครับหรือว่าเป็นการนำเอาของที่เหลือใช้เอากลับมาใช้ใหม่ก่อนที่จะ กลายเป็นขยะไปจริงๆอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยในการลดขยะลดปัญหามลพิษลดปัญหาสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยนะครับและประโยชน์ข้อที่6ครับข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับการที่เราทำงาน DIY ไปเรื่อยๆนะครับทำโน่นทำนี่ทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับมันสืบเนื่องมาจากข้อแรกจำได้ไหมครับว่าอะไรที่เราทำไปคิดค้นสร้างสรรค์เนี่ยมันได้ความคิดสร้างสรรค์ได้ทั้งทักษะนะครับสุดท้ายนะครับมันอาจจะกลายเป็นสินค้ามันอาจจะกลายเป็นอาชีพของเราไปก็ได้นะครับเอาง่ายๆครับเช่นหน้ากากผ้าที่เราใช้ป้องกันเชื้อโรคเนี่ยนะครับเห็นไหมครับหรือว่าเจ้าเฟสชิลด์นะครับทำไปทำมาใช่ไหมครับจากงาน DIY พอเรามีทักษะเราทำหลายๆชิ้นทำเยอะๆไปแจกคนโน้นแจกคนนี้นะครับแน่นอนครับไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะมาทำงาน DIY นะครับบางคนเขาก็ ไม่ถนัดที่จะมาทำงาน DIY บางชนิดนะครับ อย่างผมเนี่ยให้ผมไปตัดเย็บหน้ากากผ้าเนี่ยผมก็ไม่ทำหรอกครับ ผมทำไม่เป็นนะครับดังนั้นก็จะมีคนบางคนที่เขาทำงาน DIY หน้ากากผ้าแล้วก็ทำปริมาณเยอะๆมันก็สามารถที่จะกลายเป็นสินค้าแล้วก็จำหน่ายได้เห็นไหมครับ งาน DIY ที่แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันกลายเป็นสินค้ากลายเป็นอาชีพของเราไปโดยปริยาย โอ้โห นี่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ และนี่ก็น่าจะเป็นองค์ความรู้นะครับที่พอจะช่วยให้เพื่อนๆได้เข้าใจคำว่า DIY do it yourself นะครับ หรือบางคนอาจจะแปลงไปใช้คำว่า do it myself ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้พอเราได้มีโอกาสไปเห็นชิ้นงานต่างๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ เราก็ลองประมวลองค์ความรู้นี้ บวกผสมผสานกับความรู้สึกของเรานะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าเอ๊ะอันนี้ใช่งาน DIY หรือเปล่า ก็แล้วแต่เรานะครับจะมองแล้วก็จะตัดสินใจนะครับ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ ถ้าไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็เป็นผลงานของฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นงานชิ้นเล็กงานชิ้นใหญ่อะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าสำหรับงาน DIY ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราได้ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญที่เขาอาจจะไม่มีเวลาว่าง หรือเขาอาจจะมองเห็นว่างานมันเล็กๆน้อยเกินไป ไม่สามารถที่จะมาทำอะไรให้เราได้นะครับ เราก็ลงมือทำเองอย่างภาคภูมิใจด้วยงาน DIY ต่างๆนะครับ เอาละครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ กับการมาพูดคุยนะครับ สาระในเรื่องของคำว่า DIY นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ช่อง Art and DIY by ครูไก่นะครับ จะมีกิจกรรมพาเพื่อนๆไปทำอะไรจะเป็นงาน DIY ไหม หรือว่าจะไปเป็นงานอะไรแบบอื่นๆนะครับ ก็ฝากติดตามที่ช่อง Art and DIY by ครูไก่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ